ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Unicorn Clinic สาขาปทุมวันนะคะ วันนี้เรามีนัดติดตามอาการหลังดูดไขมันเหนียงครบหนึ่งเดือนนะคะ กับพี่ยุ้ยนะคะ แล้วก็คุณหมอป๊อปแคนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีคุณหมอ
บ ก็สวัสดีครับวันนี้กับพี่ยุ้ยเนาะพี่ เขาให้อ่าแนะนำก่อนละกันนิดนึงพี่ยุ้ยนี่
ค่ะ
ทำอะไรไปบ้างนะครับตะกี้ก่อนหน้านี้ที่เรา
อ๋อ
มาติดตามอาการกัน
วันอ่าดูดไขมันเหนียงไปค่ะ
เนาะเหนียงนี้ของแถวบริเวณเหนียงนี้พี่ยุ้ยเคยดูดอะไรมาก่อนไหมเคยฉีดแฟตอะไรพวกนี้ไหมครับ
ฉีดแฟตมาตลอดเลยใช่ค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างครับก่อนหน้านี้
ไม่ไม่ยุบไม่อะไรเลยเสียตังค์เสียตังค์ไปกับค่าแฟตนี่กี่เท่าไหร่นะเขาเรียกเป็นอะไรนะยูยู
อืม เป็นซีซีเหรอเป็น
ซีซีใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเป็นขวดเนาะฉีดไปหลายขวดแล้วก็ยังไม่ค่อยลงใช่ไหมครับ
ไม่ลงเลยค่ะแบบว่า
อืม
กับเงินตรงนั้นเนี่ยเราเอามาดูดเหนียงทีเดียวหมดปัญหาเลยคือตัดสินใจ
อื ม
ไม่ไม่ผิด
เนาะพอ
ใช
พอ่ฉีดแฟตหลายรอบแล้วมันเห็นผลไม่เป็นที่น่าพอใจก็เลยมาตัดสินใจมาดูดไขมันเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็อันนี้ของของพี่ยุ้ยนี่ก็คือดูดมาเดือนหนึ่งเนาะใช่ไหมครับโอเค
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวหมอให้ดูรูปก่อนทำก่อนนิดนึงนะก่อนดูความสวยนะคะ
อืม อ้าย
อันนี้แบบแบบเรียวๆนะไม่มีฟิลเตอร์ <laughs> ก็คือของเดิมน่ะก็คือจะเป็นคนหนึ่งคือมีกรามนิดนึงเนาะแล้วก็ไขมันตรงเหนียงอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงทำ
ค่ะ คือกรามกรามนี่คือโบท็อกไม่ได้แพ้โบท็อก
เนาะเพราะว่าดื้อใช่ไหมฉีดแล้วไม่ลง่เนาะก็เลยทำให้มีเขาเรียกว่ากรามดูกว้างนิดนึงหน้าดูไม่ค่อย
ดื้อดื้อโบท็อก ใช ค่ะ ค่ะ อืม
V shape ใช่ไหม
โอ้ยอย่าประจานเรา
โอ้ยแต่เข้าเข้าฟิลเตอร์แล้วสวยมากไม่ต้องห่วง
อ๋อใช่ใช่ค่ะอ๋อ
<laughs> โอเค
คือบอกตรงๆว่าเป็นคนอายุเยอะแล้ว
อื
อายุเยอะแล้ว
ม โหดูไม่ออกว่าอายุเยอะอันนี้เดี๋ยวหมอให้ดูด้านข้างนิดนึงนะครับอันนี้คือให้ดูตรงนี้คือที่เราดูดเนี่ยอันนี้คือก่อนทำนะครับก่อนทำก็คือจะมีไขมันตรงนี้เขาเรียกว่า
อืม เออ เดี๋ยว อืม
subcutaneous fat คือไขมันใต้ผิวหนัง ที่อยู่บริเวณเหนียงนะครับคือมีเยอะทั้งทั้งเหนียงทั้งแก้มแหละก็เลยทำให้หนึ่งก็คือดูเต็มเต็มเนาะดูเหนียงมีเหนียงหน่อยแล้วก็กรอบหน้าไม่ค่อยชัดนะครับทีถ้าดูรูปแบบก้มหน้าอันนี้จะเห็นชัดเลยนะครับ
อืม เยอะเยอะทำให้หน้ากลมหน้าอ้วนใช่แล้วคือแบบไม่มั่นใจอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่พอก้มมาก็จะเห็นเหนียงมากองกันเวลาก้มหน้าก็จะเสียบุคลิกเนาะแล้วก็กรอบหน้าไม่ชัดจอลายไม่ชัดนะครับ
อืม ใช่ ใช่คือตอนนี้คือมั่นใจมาก
เนาะทีนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวให้ดูหนึ่งเดือนหลังดูดไปนะครับอันนี้ให้ดูนิดนึงอันนี้คือแบบเรียวๆเลยนี่คือเพิ่งเดือนเพิ่งเดือนเดียวนะครับ
อันนี้คือยัง ยังไอ้นี่อยู่ยังบวมนิดๆอยู่เพราะว่าเราไม่ได้นวดเลยคุณหมอ
ใช่ ใช่ไหมไม่ได้นวดเนาะ
เราไม่มีเวลาเพราะว่ายุ้ย
ใช่ไหมไม่เป็นไร
ขายก๋วยเตี๋ยว
ก็อยากให้ดูนิดนึงคือการดูดไขมันเหนียงนะครับแผลเนี่ยมีเล็กๆใต้คางนิดเดียวมองแทบไม่เห็นเลยนะเงยหน้าให้ดูนิดนึง
ค่ะ ค่ะแผลเล็กมากค่ะ
โอเค อันนี้แผลอันนี้ไม่ใช่นี่เป็นแผลเก่านะครับยาวๆนี้เป็นแผลทำอะไรนะตอนนั้น
นะ อันไหนคะ
ตรงนี้ ใต้คางตรงนี้
ทำคาง
ทำคางแต่แผลเนี่ยแผลดูดไขมันจริงๆแค่นี้นะอันเล็กๆตรงนี้ประมาณ
ค่ะดูไขมัน
สองสาม มิลนะครับ
นิดเดียว
โอเคทีนี้พอเปิดแผลเล็กนิดเดียวเนี่ยเราดูดตรงไหนไปบ้างเดี๋ยวหมอให้ดูนิดนึงครับก็คือดูดตั้งแต่ตรงนี้นะครับยาวมาจนถึงด้านข้างนี้เลยพอดูดเสร็จเนี่ยไขมันใต้ผิวหนังตรงเนี้ยก็จะหายไปนะครับกรอบหน้าเห็นไหมจอลายชัดขึ้นเลยกรอบหน้าชัดขึ้นตอนนี้เหนียงก็คือหายไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ หายไปหมดเลย มั่นใจมากเลยอ่ะไม่อายแล้ว
อืม อันนี้คือจริงๆเดือนหนึ่งนี่ถามว่ายุบร้อยเปอร์เซ็นต์ยังยังเลยอันนี้คือเพิ่งเริ่มยุบนะครับ
ยัง ใช่
ถ้าสังเกตดีก็อาจจะมีบางส่วนที่ตรงนี้แข็งๆนิดนึงตรงนี้ต้องกลับไปนวดด้วยนะครับ
อ๋อ
การตรงนี้ที่มันเป็นแข็งๆเนี่ยให้หนึ่งคือนวด
กี้คุณบอกเมื่อกี้คุณหมอบอกคุณหมอจะนวดให้
<laughs> ก็เนี่ยเวลานวดนอนเดี๋ยวหมอให้ดูนิดนึงก็คือนวดนวดอย่างนี้นะครับกดกดแล้วก็ประคบอุ่นนะครับนวดประคบอุ่นไปเรื่อยๆมันจะทำให้ตรงที่แข็งๆเป็นไตเนี่ย
เราจะบอกว่าเราเราไม่ได้ประคบอุ่น
ใช่ไหมคือถ้านวดประคบอุ่นอ่ะมันจะทำให้ที่แข็งๆเป็นไตๆเนี่ยมันนิ่ม่ลงนะครับ
เราไม่มีเวลา ใช ใช่ไม่งั้นคงถ้าเราดูแลดีกว่านี้เราอาจจะ
แต่ไม่เป็นไรกลับไปก็นวดเพิ่มได้มันก็จะค่อยๆนิ่มลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ
อยู่ อ๋อ ยังประคบอุ่นทันเหรอคะเอ้าเหรอโอ้โห
ได้นะใช่ก็คือหลังการ คราวนี้เขาเรียกว่าการผ่าตัดดูดไขมันเนาะการดูดไขมันเนี่ยเป็นปกติแหละคือเราเอาอุปกรณ์เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าใต้ผิวหนังเนาะมันก็มีโอกาส
อืม มีโอกาส
ที่จะเป็นพังผืดแข็งๆตึงๆพวกนี้เป็นทุกคนอยู่แล้วนะครับเป็นมากเป็นน้อยแล้วแต่คนทีนี้การรักษาที่ให้มันเป็นพังผืดน้อยเนี่ยก็คือการหนึ่งคือประคบอุ่นการนวดนะครับที่มันแข็งๆจะนิ่มลงเรื่อยๆเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันก็จะตึงลดลงตอนนี้ถ้ามันแข็งเยอะเวลาเงยหน้ามันจะตึงเยอะใช่ไหม
อืม ค่ะใช่ใช่มัน
พอเรานวดเยอะๆมันก็จะ มันก็จะนิ่มลง
ใช่
ตึงลดลงแล้วที่มันแข็งๆก็จะยิ่งยุบลงไปค่ะ
อ๋อ อ
ใต้คางก็จะยิ่งเรียวเลยนะครับ
ืม ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวลองแผนให้ดูด้านข้างนิดนึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างเห็นไหมเห็นถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมครับจอลายชัดเลยกรอบหน้าชัดเลยอันนี้คือไม่ได้ฉีดโบท็อกกรามนะอันนี้คือ
ไม่ได้โบท็อกเลย
อันนี้คือดูดเหนียงอย่างเดียวเลยเห็นไหม
คือแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยค่ะ
ใช่นี่คือแบบเรียว
ถ้าโบท็อกคือน่าจะเรียวเรียวเล็กมาก
ๆใช่โอเคก็
ใช่ อืม
อันนี้คือหนึ่งเดือนเดี๋ยวจริงๆถ้าเข้าที่เต็มที่เนี่ยสามถึงหกเดือนเนี่ยก็จะยุบกว่านี้อีกนะครับก็จะเรียวอีกยิ่งถ้าเรานวดนวดประคบอุ่นมันที่มันแข็งๆบวมๆก็จะหดไปอีกนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เนาะ
ดี
นะครับเป็นเป็นยังไงบ้างไหนลองสอบถามตอนตอนดูดซิตอนดูดนี่เจ็บเยอะไหมครับ
เลิศ ตอนดูด คือมันเจ็บตอนที่เราคุณหมอบล็อกยาชาเท่านั้นเลย
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วขั้นตอนอื่นคือสบายชิวๆเลยค่ะ
หนอใช่ไหม
ชิลมากสำหรับคนที่กลัวเนี่ยนะบอกได้เลยว่าไม่ต้องกลัวทำจมูกเจ็บไปเยอะ
จริงๆเพราะว่าการดูดไขมันเหนียงเนี่ยถือเป็นหัตถการที่เจ็บน้อยเกือบสุดแล้วแหละนะครับบนหน้านี่ค่อนข้างชิลมากนะครับแผลก็เล็กๆสองมิลใต้คางเย็บแค่เข็มเดียว
<laughs> ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่แล้วก็บวมไม่เยอะบวมบวมน้อยมาก
ใช่ไหมบวมน้อยด้วยนะครับ
ใช่ใช้เวลาพักฟื้นก็น้อย
อืม
เผลอๆอาจจะบวมพอๆกับการไป fat อะ
ใช
จริง
่ใช่
บางคนแพ้ fat ใช่ไหมน่าจะบวม
ถูกต้อง
เต่งอย่างนี้ออกมาเลยเพราะว่าคือเพราะเป็นคนแพ้แฟต
เคยเหมือนกันใช่ไหมครับ
แฟตออกมาคือหน้าเหลี่ยมเลยค่ะคุณหมอเดินออกมาจากคลินิกนี่คือหน้าเหลี่ยมเลยแล้วสมัยนั้นที่ไป
อืม
fat นะ
ครับ
ตอนนั้นที่ยังไม่ได้มีโควิดอะไม่ได้ปิดแมสอะคืออายมากอะแฟตออกมา
อืม ครับ อืมเพราะว่าตุยเยอะใช่ไหม
แล้ว แล้วบวมอยู่หลายวันใช่
พอหลังทำนี้ก็บวมสูสีกันเลยใช่ไหมคล้ายๆอย่างนั้นเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
อ่า
ค่ะคุณหมอมือเบาค่ะ
แล้วก็พอ อืมขอบคุณครับ
ใช่
ก็การทำเนี่ยดูดหนังถือว่าเป็นหัตถการเจ็บน้อยพักฟื้นแป๊บเดียวไม่นานตัดไหมก็แค่เข็มเดียวตัดไหมเจ็ดวันใกล้บ้านก็ได้นะครับ
ใช่
อ๋อตัดแค่ชึบทีเดียวเสร็จเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าใครกังวลพวกนี้ก็ไม่ต้องกังวลเลยถือว่านี่คือหัตถการที่ค่อนข้างชิลมากนะครับ
ใช่การดูแลรักษาก็ง่ายค่ะ
อืม
อืม
อ่า ก็ถ้าถามความรู้สึกนิดนึงทิ้งท้ายว่าเป็นหลังจากที่ทำมาทั้งหมดดูดไขมันอย่างที่ยูนิคอร์นนี้เป็นยังไงบ้างครับมาแบบเอาแบบเร็วๆได้เลยนะ
ค่ะ ก็
เต็มที่เลย
<laughs> ก็คือแบบว่าเออถูกใจมากเลยแบบว่าคือมีความรู้สึกว่าทำอะไรก็มั่นใจมันคว้าสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง
อืมครับ
คือถ้าใบหน้าเราอะไอไอเหนียงนี่คือเป็นปัญหาแบบ สำคัญของผู้หญิงเลยอะ
อืมครับ
คือแบบเราจะกำจัดยังไงมันอะไรอย่างเงี้ยคือเราตัดสินใจดีตัดสินใจอ่าไม่ผิดอะที่เลือกคลินิกนี้คือเป็นคนยุ้ยอะเป็นคนโชคดีเรื่องศัลยกรรม
อืม ครับ อื
คือแบบ
ม
ไปคลินิกไหนก็คือเนี่ยอย่างมาคลินิกเนี้ยก็คือ
ดีตลอดเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ทำอะไรก็คือ ดีอะหน้าเป๊ะเลยเห็นไหมมั่นใจ
โอ้ยสวยมาก
ค่ะคือเราเป็นคนที่บอกว่าบอกว่าอายุเยอะแล้วคือทำมาอย่างนี้แล้วโอเคได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเกินถือว่าเกินร้อยเลยแหละค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะชอบค่ะ
ขอบคุณมากครับ อืม อืมโอ้ย ยินดีมากครับ
สำหรับใครที่อยากจะดูดเหนียงนะคะ แล้วคิดว่ากลัวนะไม่ต้องกลัวเลย สอบถามยุ้ยได้เลยยุ้ยก๋วยเตี๋ยวสายเดียว ลองมาถามได้
อุ้ยขอบคุณมากเลยครับอุ๊ยนี่รีวิวให้ดีเหมือนจ่ายค่าโฆษณาเลยนะเนี่ย
<laughs> ค่ะ ไม่ได้จ่ายเลยคลินิกไม่ได้ลดให้ด้วยนะ
มืออาชีพมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับ นี่นี่คือลูกค้าจริงๆเลยของเราขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะที่ที่คลินิกของเราจะมีสองสาขานะคะ จะมีสาขารามคำแหง ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็สาขาปทุมวันค่ะ ที่คลินิกของเราก็จะมีศัลยกรรมในส่วนของหน้าผากนะคะร่องแก้ม เสริมขมับทำลักยิ้มทำตาสองชั้นทำปากกระจับนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถสอบถาม add ไลน์ Official มาได้เลยค่ะ หรือว่าสามารถทักมาทางเพจได้เลยค่ะ มีแอดมินมีแอดมินคอยตอบ แล้วก็คอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
อืมยูนิคอร์น
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยุ้ยแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ